สวัสดีค่ะซีนะคะ วันนี้บริษัทอัยธนาของเรานะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรากันนะคะ นั่นก็คือลอนสแนปล๊อคค่ะ ซึ่งจะทำให้บ้านของเราดูหรูดูดีลอนนี้นะคะจะนิยมใช้กันมากในแถบยุโรปค่ะ หรือเรียกว่าบ้านสไตล์โนดิกนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยค่ะลอนสแนปล๊อคของเรานะคะ มีด้วยกันสี่ลายค่ะ ลายสามเหลี่ยมค่ะ ลายที่สองก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยมค่ะ ลายที่สามก็จะเป็นลายเรียบค่ะ ลายที่สี่ก็จะเป็นลายสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะสแนปล๊อคของเราหน้ากว้าง สามสิบ เซนค่ะ รวมระยะซ้อนทับนะคะ นอกจากจะทำหลังคาได้แล้วนะคะสแนปล๊อคของเรายังสามารถทำผนังได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หลากหลายก็อีกนะคะ และจุดเด่นเลยของสแนปล๊อคตัวนี้นะคะ นั่นก็คือจะไม่เห็นสกรูนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้ระบบแบบซ่อนสกรูค่ะ โดยเราจะยิงสกรูไว้ด้านข้างนะคะ แล้วนำอีกแผ่นหนึ่งมาประกบล็อกไว้นะคะทำให้ไม่เห็นหัวสกรูค่ะทำให้ดูสวยเข้าไปอีกนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีสีมีลายให้เลือกอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น ลายไม้ค่ะ สีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ สีเทาธรรมชาติค่ะ สีดำธรรมชาติค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ ใช้ใช้ความหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลขึ้นไปนะคะ และสกรูที่นิยมใช้กัน นั่นก็คือขนาด สิบหก มิลค่ะ หรือ ยี่สิบ มิลนะคะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจลอนสแนปล๊อคของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทอัยธนาทุกสาขานะคะ หรือเบอร์ที่คุณโชว์อยู่หน้าหน้าจอขณะนี้นะคะ และคลิปหน้านะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งลอนสแนปล๊อคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ